อันนี้พาศอกไว้อย่างเงี้ยฮะ
อันนี้ขึ้นมานิดนึงจับไว้นิดนึง
อันนี้จับไว้แล้วเวลาปล่อยนี่ปล่อย
แล้ว ก็ปล่อยพร้อมกันหมดเลย
แล้วอ๋อแต่ไอเชือกมันจะติดไอ้นี่เราอยู่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยว อันนี้เราก็ปล่อยไปเลยนะอันนี้จะไอเชือกที่ใส่ข้อมือมันก็จะติดของเราอยู่
ลองดูครับ ผ่านไหมพี่
เอาได้ใช้ได้
พอได้แต่ยังไม่กลางเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูดิว่าจะได้อะไรบ้าง
อันนี้ก็ดึงรวบขึ้นมาเลย
รวบเลยฮะ
พร้อมเป็นรวบ
มันรวบแบบดึงเชือกได้ขึ้นมาก่อนใช่ไหม
ครับผม
ติดครับ ติดแล้วฮะ ติดอกติดใจอะไรนักหนา <laughs> ว่างเปล่าขอบคุณครับพี่
ปล่อยไปเลยครับ
เราปล่อยก็ต้องปล่อยนี่ลงไปก่อนนะ
ใช่ครับ
ครับผม
ถ้าเกิดสมมติว่าติดปลาแล้วก็ปล่อยนี้มันก็จะออกง่าย
อ๋อโอเคขอบคุณครับพี่
ครับ
ทอดทุกวันไหมครับปกติ
ไม่ผม
ว่างๆเห็นปลากระบอกเขาวิ่งมาแหมา ขอบคุณครับ
พอดีน้องเขาจะเอาตกทำเป็นเหยื่อตกปลา
อ๋อเลยหาทอดให้ ไม้พวกนี้ก็คือเป็นไม้กงกลางเนี่ยฮะ
ไม่ใช่เป็นไม้ป่า
ไม้อะไร อ๋อไม้ป่าข้างใน
ของกลาง
ไม้เล็กๆห้ามเขาห้ามตัดไม้กงกลาง
ของกลางตัดก็ไม่ได้ แต่ไม้นี่ก็ปีกไม้ไง
ปีกไม้เล็กๆกิ่งไม้อะไรเงี้ยฮะ
กิ่งมา
แล้วปกติใช้เวลาทำนานนะครับ
ไม่ได้ทำจริงๆคนที่แข็งแรงนี่ก็อยู่ในราววันก็ได้ถึง2 ลูก
วันหนึ่ง2 ลูกเลยฮะ
แต่ผมเองก็2 วันลูก
2 วันลูกหนึ่งทำไปเรื่อยๆไม่รีบแล้วขึงไม้นี่คือให้รู้ว่าเป็นแนวตรงเนี่ยฮะขึงเชือกเนี่ยครับ
ไอ้โอ้นี่ ความสูงไงศูนย์วัดศูนย์กลาง
อ๋อต้องวัดศูนย์กลางให้ขึงเชือกให้รู้ว่าเป็นตรงนี้เป็นศูนย์กลาง
ครับต้องมีส่วน ครับ
คือต้องมีหลักในการตีด้วยว่าได้ส่วนนะครับได้ส่วน
ครับครับ ได้ส่วน ได้ส่วน
แล้วต้องตีเชือกเป็นศูนย์กลางนะครับไม่งั้นถือว่า
ครับครับ
รอบตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับงั้นวันนี้เดี๋ยวขอบคุณคุณลุงมากนะครับ
ครับครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับที่ให้มาดูแบบเกาะชิดติดเลยวิธีการทำรอบครับที่สลักคอกแห่งนี้ครับ เอาไปหมดเลยครับเนี่ยสี่มัดนี่เลยนะฮะ
ครับ
อวนเขาเรียกเป็นมัดหรือเป็นอะไรนี้
เอาไป5 กองครับ
อ๋อเขาเรียกเป็นกอง ได้ครับมาครับผมช่วยครับพี่ แต่เป็นภาระพี่ด้วยนะ โอเค5 กองนะครับแต่ลำเล็กๆแล้วก็คนเดียวด้วย คนเดียวเลยใช่ไหมครับ
คนเดียว
โอ้โห สุดยอด คนเดียวตลอด
กลับกี่โมง
กลับกี่โมงครับผม
เดี๋ยวไปปล่อยทิ้งไว้เร็วครับปล่อยประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
อ๋อปล่อยแล้วก็กลับมานอนก่อน
มานอนพักผ่อน
กี่วันครับไปเก็บอีกที
ก็2 วัน
อ๋อ2 วันก็คือ
ครับ
ไม่ได้รีบร้อนใช่ไหม
ไม่รีบร้อน ไปไกล
เวลา
ห่างฝั่งประมาณชั่วโมงนึง
ห่างฝั่งประมาณชั่วโมง
ใช่
แล้วก็กลับมา ไอ้พวกปูนี่เอาไปเป็นเหยื่อล่อเลยอะไร เนี่ยฮะ
โอ้นี่อันนี้มันเป็น ปูเศษที่เหลือที่ขายไม่ได้เราก็ไปทิ้งทะเลครับ
หนักมาก ฮะอ๋อให้เป็นปลาอะไรกินไป แล้วไอ้พวกธงเนี่ยครับผมไม่รู้เลยเวลาลงอวนไปแล้วต้องเอาธงลอยไว้อะฮะ
ก็อันนี้ลอยไว้ให้ชาวประมงด้วยกันรู้ว่าอวนปูเราอยู่ตรงนี้
เขาจะได้ไม่ขับเรือมาเกี่ยวหรืออะไรเงี้ย
ไม่
ไม่ลากโดนอะไรเงี้ย
ลากโดนไม่เกี่ยวโดนอะไรเนี่ย
แล้วมันเกี่ยวไหมว่าเป็นสัญลักษณ์ของสีว่าเป็นสีของเราอะไรเงี้ย
ใช่
คือถ้าเกิดในบ้านเดียวกันเขาจะไม่ใช้สีเดียวกัน
ดูสีเดียวกันดูทุกลำก็จะมีต่างลำต่างสีใช่ไหม
เป็นเหมือนกับโลโก้หรือว่าแบรนด์แต่ละคนนะว่าอวนฉันอยู่ตรงนี้ก็จะได้ไม่มาเกี่ยวโดนด้วยหนึ่งคือไม่มาเก็บ
ใช่ เนี่ย
ปูของ
แต่ละลำก็เป็นเลยต่างสีกันคือว่า
หรือว่าปลาของชาวบ้าน
ได้รู้กันว่านี่อวนของคนนี้คนนี้
ถึงจะต่างสีนะครับแต่ใจเดียวกันคือใจของคนกับทะเลครับที่ทำมาหากินกับทะเล วันนี้นะครับผมเองเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลงไปสัมผัสชีวิตของคนกับทะเลนะครับของชาวสลักคอกนะครับกับคุณลุงสามารถ คุณลุงจะเอาอวนออกไปทิ้งไว้กลางทะเลนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าบรรยากาศเวลาเอาอวนออกไปไว้กลางทะเลเป็นยังไงครับ พร้อมครับพร้อมที่จะลุยแล้วครับไปสัมผัสวิถีชีวิตคนกับทะเลจริงๆ
ระหว่างทางเราก็ได้ชมธรรมชาติสวยๆของป่าโกงกางสองข้างทางร่มรื่นมากๆครับ และตอนนี้ลุงสามารถกำลังนำเรือออกสู่ปากอ่าว ซึ่งมีทางออกแค่จุดเดียวเท่านั้น เมื่อเทียบกับอ่าวสลักเพชรแล้ว ปากอ่าวที่นี่จะแคบกว่ามากครับ ตอนนี้คุณลุงสามารถก็ออกสู่กลางทะเลแล้วครับ เมื่อได้จังหวะและที่ที่เหมาะสมแล้ว ก็เริ่มลงมือค่อยๆปล่อยอวนลงสู่ทะเลครับ ถ้าน้ำไหลลงทางใต้ เราก็หันเรือไปตามทิศใต้ แล้วก็ปล่อยอวนให้ไหลไปตามกระแสน้ำ เอนไปตามทิศทางและความแรงของกระแสน้ำนั่นเองครับ ผมหมดความสงสัยเลยครับ ไม่ได้ฟังจากคุณลุงสามารถว่าเสาธงที่เห็นทั่วไปกลางทะเลนั้น เป็นสัญลักษณ์ของอวนหนึ่งกอง เพื่อป้องกันไม่ให้เรือที่วิ่งมาวางอวนในแนวเดียวกัน เพราะเดี๋ยวมันจะพันกันจนวุ่นวายเปล่าๆครับ พออวนหมดเราก็ค่อยทิ้งธงที่มีทุ่นให้ลอยในน้ำ เป็นการสังเกตตำแหน่งของหัวอวนและท้ายอวนอย่างง่ายๆครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ อวน5กองนะครับธง6ธงเป็นสัญลักษณ์สีดำเขียวนะครับ เวลาใครผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้ก็จะรู้ว่าคุณลุงสามารถเนี่ยทิ้งอวนปูไว้บริเวณนี้ครับ นี่คือวิถีชีวิตของคนกับทะเลครับที่สลักคอกครับ
หลังจากปล่อยอวนแล้วอีก2วันครับ คุณลุงสามารถจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง เพื่อมาเก็บอวนเอากุ้งหอยปูปลา ส่วนสัตว์ทะเลที่ตายแล้วก็จะทิ้งให้เป็นอาหารของสัตว์ทะเลอื่นไปครับ ส่วนสัตว์ทะเลที่ไม่ได้ขนาดก็จะปล่อยคืนกลับสู่ธรรมชาติอีกครั้งครับ
นี่คือแมงดาทะเลนะราคาแพงมาก อันนี้ก็คือผลพลอยได้เหมือนกัน <laughs> จากการทำมาหากินของลุงสามารถนะ คุณก็บอกว่าแมงดาเนี่ยจะกินให้ดีต้องทำเป็นนิดนึงก็คือมันจะมีขี้มันกินแล้วคนเรือเขาบอกมันเมาหรือว่ามันมีพิษนิดนึงครับทำให้มันมียาใจกับร่างกาย แต่ว่าจริงๆแล้วรสชาติเนี่ยเขาบอกว่าแซ่บเวอร์มาก อันนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือกั้ง ที่ติดมากับอวนหาปูของคุณลุงสามารถนะครับ กิโลหนึ่ง1,000 บาท ไม่แพงจิ๊บจิ๊บ ตอนนี้ครับต้องเป็นวิธีแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะฮะ ดันอากาศเข้าไปไล่น้ำใต้ท้องเรือออกมา ไม่ต้องใช้ไดโว่ประหยัดพลังงาน ค่อยๆเลี้ยว ถ้าเลี้ยวทีเดียวคือ ความ อย่างนี้ได้ไหมฮะค่อยๆเลี้ยวอย่างนี้ แล้วพอมันตรงปุ๊บเราก็ ประคองให้ตรงไว้
และนี่คือกิจวัตรประจำวันของชาวบ้านสลักคอกครับ เมื่อเรือประมงหาทรัพยากรกุ้งหอยปูปลามาได้แล้ว ชาวบ้านก็จะทำการแยกแยะพันธุ์สัตว์แต่ละชนิด ส่วนหนึ่งเพื่อนำมาจุนเจือครอบครัว และแจกจ่ายในชุมชนให้อิ่มท้อง และอีกส่วนหนึ่งก็นำไปขายในตลาด หรือในร้านอาหารเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวต่อไปครับ
และที่ผมถูกใจมากๆเลยนะครับ ในวันนี้คือผมได้มีโอกาสลงเรือไปกับเรืออวนปูจริง ๆ ของคุณลุงสามารถ ซึ่งคุณลุงสามารถเองเนี่ยใจดีมากด้วย แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์พูดคุย การนำอวนของอวนจับปูเนี่ยครับคุณผู้ชมไปไว้กลางทะเล และที่สำคัญครับสิ่งที่ผมสัมผัสได้นะครับคุณผู้ชมครับ คือการที่ออกทะเลไปกว่าที่จะได้ปลากว่าที่จะได้ปูมา มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ อย่างที่เราคิดครับท่านผู้ชม มันต้องใช้ทักษะของคนที่อยู่กับทะเลจริงๆครับ ประมงพื้นบ้านที่ในป่าชายเลนในบริเวณอ่าวสลักคอกเนี่ยพี่พัชจะเป็นคนพาแจวเองนะครับ
อ่าใช่ ใช่ อ่า
ในส่วนของเรือมาด
อ่าได้ได้
เอ๊ะมันจะเอียงไปทางนู้นอย่างเดียวเลย
ก็ลมมันตี
อ๋อลมมันตีจับลำเรือแล้วก็ต้องเอา
เออลาวไว้ข้างหนึ่งงัดงัดเข้างัดข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งก็
งัดไว้ นี่วัดของรัชกาลรัชกาลที่ 5 เสด็จมาที่นี่ด้วยเหรอครับพี่
เออใช่ราชการ ใช่มาที่เนี่ย
ใช่มันเหมือนได้พักฟื้นแบบร่างกายตัวเองนะ
อ่าใช่ของที่สมัยคุณต้องการเพิ่มกิจกรรมในเรื่องของดำน้ำปะการังเราก็จะมีเครือข่ายให้